ไก่ไหว้เจ้าบ้านจีน
ใส่หัวข่า ไคร้ กระเทียม หัวหอม ผัดให้มีกลิ่นหอมหวาน เครื่องหอมแล้วใส่ไก่ได้ ระหว่างรอไก่ รับฟังหนึ่งบทเพลง ไก่กับไก่ ไก่ไก่ตูตูแตมกระดูกกับไม้เสียบไก่ กระดูกเอาไว้ชิงโชคไปเที่ยวรอบโลกกับคนไก่ไก่ พอไก่เหลือมได้ตีใส่พริกกับใบกรูด แล้วก็ ปัดให้เข้า หอม นี่แต่กลองได้กลิ่นจะรู้ว่าหอมมาก
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมไปได้นะ มันเหลือมแห้งเลยใช่ไหม
อืม แห้ง ลงเลย แห้งได้ทีแล้วไปกินข้าวกัน
นี่ เธอกินคำเล็กๆมั่งก็ได้เออ